เจนนี่รัชนกติดโควิดขณะท้อง ยิวผลเป็นลบกักตัวเฝ้าระวัง ส่งกำลังใจรัวๆให้ว่าที่คุณแม่เจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ตอนนี้กำลังท้องแก่ใกล้คลอด ก็ได้ออกมาประกาศว่าติดโควิด หลังจากได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ส่วนสามียิวฉัตรมงคลสมแก้ว ขณะนี้ผลยังเป็นลบอยู่ โดยเจนนี่ได้แจ้งข่าวผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่า เมื่อวันที่ แปด เมษายนช่วงเช้า เจนนี่ได้มีการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิดนะคะวันนี้ เก้า เมษายน มีอาการเจ็บคอเลยไปตรวจผล คือติดเชื้อนะคะ หลังจากที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ เจนนี่ไม่ได้ออกจากบ้าน และไม่ได้เจอใครเลยนอกจากยิว ตอนนี้ยิวผลยังเป็นลบ และเริ่มกักตัว รอตรวจเป็นระยะระยะอีกทีค่ะ อีกทั้งเธอยังได้โพสต์ถึงลูกในท้องว่า สู้ไปด้วยกันนะคะ สาวน้อยยูจินของคุณแม่ ส่วนทางด้านสามีก็โพสต์ภาพภรรยา ขณะเข้ารักษาตัว และให้กำลังใจว่าหายไวๆนะครับคนเก่งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ